สวัสดีจ้า ยายเอ็มมานาเด้อจ้า มาหาหน่อไม้จ้ะพี่น้อง มาค่ำๆ แล้วล่ะจ้ะ มาค่ำๆ แล้วจ้ะ คลิปนี้ไว้ลงมื้ออื่นเด้อจ้ะ อันมาท่งนาจ้ะ มานายายจ้ะ ก็เลยลงขนห้องหาหน่อไม้เนาะจ้ะ พี่น้องป้องปายจ้ะ จากยายเอ็มพาเลาะจ้ะ เสื้อสีแดงตัวเก่าจ้ะ เพราะว่ามื้อเดียวกันจ้ะ มาวันที่ 7 แต่ว่าสิลงมื้อวันที่ 8 เด้อจ้ะพี่น้อง หักหน่อไม้จ้ะพี่น้อง มาลุ้นต่อจ้า ยายพ้อแล้วจ้า ข้างหลังอยู่เป็นหน่อไม้จวดจ้ะพี่น้อง สี่ห้ายอดไปจ้ะนี่ เห็นบ่จ้า มันอันขึ้นอันนี้ นี่จ้ะ ยายก็สิสับเอา เอาไปเฮ็ดอันหน่อไม้ถุงเนาะจ้ะ มาจ้ะนี่ กอเพิ่นล้มจ้ะ มานาจ้ะพี่น้อง ยายจะเอาไว้ลงตอนเช้าจ้ะ นี่จ้ะ นางดินเพิ่นเห็นบ่พี่น้องนี่ นางดินเด้อจ้ะนี่ นางดินจ้า นี่จ้ะ กอนี้ได้หลายยอดได้พี่น้อง ได้จะให้เบิ่งอีกยอดหนึ่งจ้ะนี่ นี่จ้ะ ตามมาจ้ะ มาเบิ่งอีกกอที่สองจ้ะ มันได้จ้ะ เพิ่นได้หลายเติบเลยจ้ะ กอเดียวเด้นี่พี่น้อง ลุ้นกอสองเบิ่งสิมีบ่ น้ำกะหลาย กอสองบ่มีจ้ะ เดี๋ยวถ้าลุ้นใหม่จ้ะ กอนี้มีสามสี่ยอดเด้อจ้ะ จ้ะนี่ สับก็สับอย่างในจำอยู่ในห้อง อันหนึ่งจ้ะ ผู้เดียวคือเก่าละจ้ะ ขึ้นยากลงยากพี่น้อง เอ้ย เห็นบ่จ้า น้ำพุ้นจ้ะ ยายสิเอาให้เบิ่ง โกนฮ่องจ้ะ มานาหาหน่อไม้ไปไว้กินจ้า จ้ะ โอ้ย ถือโอกาสหาคลิปลงมื้ออื่นจ้ะพี่น้อง เพราะคลิปมื้อนี้ นี่ยายไปหาเห็ดลงไว้แล้วจ้ะ <coughs> ยายว่าแต่สิบ่ได้มานาเลย ลงคลิปก่อนเนาะจ้ะ แล้วถ้าลุ้นต่อจ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะ ขึ้นสูงแน่เนาะจ้ะ หลายยอดอยู่จ้ะ ว่ายอดบ่ใหญ่แฮง นี่จ้ะ อยู่กลางป่าเขาจ้ะพี่น้อง อยู่โพงกลางนาจ้ะ กอนี่จ้ะ กอนี่ก็มีอยู่ เพิ่นอยู่ทางในจ้ะพี่น้อง เอาบ่ได้ หลายอยู่จ้ะ เอาบ่ได้ มันอยู่ในในจ้ะพี่น้อง ยอดหนึ่งจ้ะ มีแต่ยอดใหญ่ๆ นี่พี่น้อง รอดเลยยาย ตัวนี้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ต่อจ้ะ จ้ะ หาตามฮ่องแล้วจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ฮ่องเพิ่นจ้ะพี่น้อง ก็สิเอาอย่างแด่เด้จ้ะ คลองน้ำจ้ะ ฮ่องนาจ้า หน่อใหญ่จ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ เป็นหน่อไม้โจดเด้อจ้ะ นี่จ้ะ นี่ยอดหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ ยายกะสับบ่ได้ มันอยู่เขตเนาะจ้ะ หักเอาพี่น้อง ให้สิพาเลาะเบิ่ง เลาะข้างกอเพิ่นจ้ะ กอนี่มีอยู่สามยอดจ้ะ เดี๋ยวเอาอีกก่อนจ้ะ เพราะว่าเอาบ่ได้ยอดหนึ่งที่สับเอาจ้ะพี่น้อง เครือธรรมชาติจ้า เบิ่งได้หกส่ำไหนสิเอาได้บ่พี่น้อง หลายหลายจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะยอดหนึ่ง หมุนขนาดได้พี่น้อง หมุนเอา โอ้ย ยายก็เอาบ่ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายสิสับเด้อ มันแกะเอาบ่ สับบ่ได้จ้ะตัวนี้ ตัวนี้จะได้บ่ มันยากเบิดทุกอันจ้ะพี่น้อง มันสูงแฮง มันหก นี่จ้ะยอดหนึ่ง ยอดหนึ่งจ้ะ ปีละหกส่ำไหนพี่น้อง นี่บ่จ้ะนี่ ยายสิหักเอาให้เบิ่งเด้อ ได้หกยอดจ้ะกอนี่ แต่ว่าหลายอยู่เอาบ่ได้จ้ะ ถ่ายเบิ่งตัวเอาง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้อง ตัวได้หกยายสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเอาหยางเนาะจ้ะ เท่านี้ ตัวนี้สี่ยอดจ้า นี่ กอนี่หลายยอดขนาดพี่น้อง พี่น้องเพิ่นบ่ลง เพิ่นลงยากบ่ เพิ่นจึงบ่ลงเอา คือสิยากแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นจึงบ่ลงเอา โอ้ย หลายยอดอยู่จ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ เอายากเนี่ย เป็นหยังดินเพิ่นยายสับบ่ได้ มันแน่หกแฮง ยอดนี้ก็เอาบ่ได้ เห็นบ่จ้ะนี่ ให้ทะลุยอดนี้จ้ะพี่น้อง ใหญ่ใหญ่ มันแก่ยายก็บ่เอา เพราะว่ายายสิเอาไปเฮ็ดถุงไว้จะกินโดนๆเนาะจ้ะนี่ นี่จ้ะยอดหนึ่ง ยายก็จะเอาแต่อันนี้มันจ้ะพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง ยายจะให้เบิ่ง มันในยอดเพิ่นจ้ะ มันใบบงเด้อจ้ะนี่ บ่แม่นหน่อไม้พุงเด้ โอ้ หน่อไม้ ไม้โจด ใบโจดจ้า เบิ่งในยอดพี่จ้ะพุ้น ตาย มีแต่ยอดใหญ่ๆ ยายจะบ่หักก็ยาก เพิ่นสิแก่เนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นขึ้นสูงเติบนี่จ้ะ ตาย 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 พี่น้องเพิ่นบ่ได้หาบ่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ ได้มาแล้วสิเต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้ารุ่นเด้อยายจะสับเอาอีกก่อน กอหนึ่งจ้ะ กอติดกันเลยจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะ ก็เฮาสับเอามันก็แก่ ก็เป็นหนังดินยายจั่งสิสับ ไปสี่ห้ายอดจ้ะตัวนี้ หนังดินเพิ่นเห็นบ่จ้ะพี่น้อง ยายจะให้เบิ่ง ข้างล่างเลย ตัวนี้ยอดเพิ่น ยายสิสับไปหนังดินให้เบิ่งเด้อจ้ะนี่ หวานกินดิบก็ได้ หนังดินเพิ่นนี่จ้ะ ตัวนี้สีเขียวจ้ะ สีบ่คือกันจ้ะหน่อไม้ โอ้โห หลายยอดอยู่จ้ะตัวนี้ ยอดหก เจ็ดยอดจ้ะพี่น้องตัวนี้ หมุนเอายอดใหม่จ้ะพี่น้อง เบิ่งมันยอดใหญ่จ้ะ โอ้ย ยอดใหญ่อยู่จ้ะ ก็ได้บ่ยาว ยาวเด้อจ้ะ นี่จ้ะ เอาอีกยอดนี่จ้ะพี่น้อง ยอดหนึ่งเห็นบ่จ้ะนี่ โอ้ย มันเน่า ได้บ่เอาดอก ทำไมเบิดบ่อยากแข็งเนาะจ้ะพี่น้อง ถิ่มเบิด พอบ่ห้อย เอาบ่ห้อยเลยจ้ะ ก้อยกิน ตามห้องจ้ะ ฝนตกฝนน้ำมันไหล มันขึ้นจ้ะพี่น้อง มาจ้ะเนี่ย ยายก็เก็บบ่ได้หลายเติบแล้วจ้ะ ไม้ก็เต็มตาเลยจ้ะ ยายจะขึ้นไปหาตา สรุปผลงานจ้ะ มาฮอดตาแล้วจ้า มาฮอดนาแล้วจ้ะ ตาเพิ่นสิตัดหญ้าเด้อจ้ะ
สวัสดีพี่น้อง หวัดดี หวัดดี
เตรียมโต เสียหยังตา
ตัดหญ้า ตัดหญ้าใส่รถได้ค่ำแล้วนี่
ค่ำแล้วจ้ะ
บ่ได้พอสอบอยู่
หญ้าปลูกจ้า สวนยายบ่ตายสิเบิดแล้วจ้ะ บักพริก มันอยู่จ้ะ ยายกะมาหน้ามาหว่านปุ๋ยก็เลยลงไปหาหน่อไม้อยู่ห้องเนาะจ้ะนี่ หาก็บ่หลายจ้ะ บ่มีตาใส่พายมาก็บ่ได้จ้ะ เอาตาหนึ่งจ้ะ พอได้กินได้อยากแล้วจ้ะ
เออ กินอันนี้บ่ล้าง
เป็นหน่อไม้โจดเด้อจ้ะ มีแต่ยอดใหญ่ๆ เห็นบ่จ้ะนี่
บ่ล้าง
ยายสิเอาไปอันใส่ถุงไว้ มื้อละถุงสองถุง ยามมานา ยายก็สิหักเอา เพราะยายบ่ค่อยมีเวลาจ้ะ ที่ถามยายเอ็มมาว่าเห็ดหลังแหล่ออกบ่ยาย บ่อนยายเก็บออกเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายก็ลงให้เบิ่งแล้วล่ะจ้ะ มื้อนี้ยายได้เห็ดหลังแหล่สองสามดอกจ้ะ ก็ได้เป็นเห็ดเผิ้งกับเห็ดกอเนาะจ้ะ กับเห็ดอันไตไก่จ้ะ มาสุปจ้ะ หมานอยู่จ้ะ หน่อไม้โจดจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังไว้ละ เว้าหลายดอกจ้า หน่อไม้โจดมื้อนี้สิเอาไว้ลงมื้อเช้าเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ เข้าป่าคือเก่าจ้ะ เกือบอันโมงหนึ่งแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง โมงก็โลดล่ะจ้ะ เข้าป่าหาเห็ดจ้ะ ตามหาเห็ดจ้ะ ยายเอ็มมารอหาเบิ่งเห็ดอันหลังแหล่ก่อนเนาะจ้ะ ก่อนจะไปเบิ่งเห็ดเผิ้งเขาใหญ่จ้ะพี่น้อง สายยายเอ็มทางพระลานในขันบอกเด้อจ้ะ ยายเอ็มไปหาแล้วบ่เห็นจ้ะ ยายมามื้อนี้พิกัด ป่าหนองเม็ก ตำบลหัวข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า พิกัดของยายเอ็มมื้อนี้ พระลานบุญงามเด้อจ้ะ เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อกับยายจ้า พ้อดอกหนึ่งจ้ะ แมงกินเพิ่นเนาะจ้ะ ดอกแรกแรกแหกหมานของยาย ถ้าลุ้นกับยายเด้อว่ายายสิหมานบ่จ้ะ แดงหน่อยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า เป็นหลังแหล่จ้ะ มีส่ำนี้บ่จ้ะพี่น้อง เหลือตาเพิ่นดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ หลังแหล่จ้ะ อดินดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ งามๆ หาเล็มไปสิแล้วเนาะจ้ะ หาเล็มเห็ดรวมๆ จ้ะพี่น้อง แม่ยายจะเข้าไปเบิ่งเห็ดเผิ้งก่อนจักคราวจ้ะ ว่าสิมีบ่มีจ้ะ เบิ่งหาเห็นบ่จ้ะนี่ ทาตาหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง พ้อดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ งามจ้ะ เขาใหญ่เด้อจ้ะ สิพาเบิ่งดอกนั่นแม่นบ่น้อ ยายอันก็บ่สังเกตว่าสิแม่นหรือบ่แม่นจ้ะ โอ้ บ่แม่นจ้ะ มึงติละพี่น้อง ออกสอกลีกสอกลีกเด้อจ้ะ จอบซุมื้อจ้ะ มื้อละสามสี่ดอกเนาะจ้ะ หากบ่หลายจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ เป็นตาแกงแซ่บบ่จ้า เห็นบ่จ้ะนี่ ได้สองดอกจ้ะ เขาใหญ่จ้ะ รังแหล่สมัยโบราณจ้ะพี่น้อง ที่นี่นี่บ่มีหื้นมีหยังเด้อ แกงแซ่บจ้ะพี่น้อง ดอกแข็งจ้ะ บ่มีมุ่นจ้ะ ดอกนี้ยังงามพี่น้อง ปุ้ย แน่จ้ะพี่น้อง งามบ่จ้ะ ตาแกงแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง ปะติโท ดอกมันเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะลุ้นต่อเด้อจ้ะ รังแหล่ดอกหนึ่งจ้ะ เพิ่นออกนำฮ่มเห็ดเผิ้งเขาคือกันเด้อจ้ะนี่ ขาใหญ่ๆ จ้ะ งามอยู่จ้ะพี่น้อง หนึ่งจ้า เผิ้งเขาใหญ่จ้ะพี่น้อง ได้นำเห็ดรังแหล่บ่หมานจ้ะ มาเลาะรอหาเห็ดเผิ้งเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ยายสิปะดาวจ้ะ งามจ้ะ มาแน่พี่น้อง เท่าหน้ายายเลยนี่ ดอกใหญ่กินได้คือกันจ้ะ เพิ่นเตะบ่พี่น้องนี่ เพิ่นมาหานี่จ้ะ มาเรียนลงจ้ะ เผิ้งเขาใหญ่จ้ะ ดอกน้อยจ้ะ ผู้ชายเพิ่นสิเหลียวบ่เห็นเนาะจ้ะพี่น้อง ยายย่างผ่านไปแล้วเด้ แล้วเด้จ้ะนี่ นี่ยายจะเปิดให้เบิ่งอีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยเพิ่นจ้ะนี่ มาสิแล้วเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่ดอกน้อยสองดอกจ้ะ เอาดอกใหญ่เพิ่นจ้า นี่ สิปกไว้ก็ย้านเพิ่นเน่า โอ้ ปกไว้อันห่างๆ เนาะจ้ะ ประตูนขึ้นพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า แม่งกินเปิ้นจ้ะขามัน แต่ว่างามอยู่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ งามมาจ้ะพี่น้อง งามเนาะจ้ะ แหมพี่น้อง ยายรอจนเมื่อยกำลังพ้อสองดอกจ้ะนี่ โอ้ แต่ละต้นสาดยายเนาะ <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย ยังจังจังสิ สรุปผลงานจ้า ยายมาฮอดรถแล้วจ้า หมานอยู่จ้า หมานพอได้แกงเด้อจ้า ตามเห็นหลังแหล่บ่ได้จ้าพี่น้อง ได้สองสามดอกจ้าพี่น้อง หมานเห็ดเผิ้งจ้า ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนี่เด้อจ้านี่ ในวันที่ 8 บ่จ้ามื้อนี้ ยายก็ลงมื้อลงเว็นนั่นล่ะจ้า จ้า ยายเอ็มหลานโอพาเลาะจ้าพี่น้อง หมานอยู่จ้า มาสรุปผลงานจ้า มันบ่จ้านี่ หมานอยู่จ้า เป็นเห็ดเผิ้งเขาใหญ่จนเกือบเต็มตาเด้อจ้านี่ แต่เห็ดเผิ้งใหญ่ล้วนๆ จ้าพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละจ้า